สวยจังหล่อจังเลยค่ะ
สำหรับบุคคลสำคัญขออนุญาตลง TikTok นะจะตัดต่อภาพให้สวยมาก
ของข้าเหรอคะ ซบซบเลยพิมพ์ซบเลยซบด้วยเหรอ รักจังเลยรักจังเลย
คิดถึงไหมคะ
ๆคิดถึงทุกคนคิดถึง
คิดถึงนะ
ทำไมทำไมทนได้
ทนได้ไงแก้มผู้ชายคนนี้ก่อน
บทอยากเอามาได้อยู่ใกล้ครับ
อย่านะอย่านะเค้กแล้วค่ะเค้กเค้ก
จะเชิญเชิญข้างบนเลยค่ะเชิญข้างบนเลยค่ะ ขึ้นไปข้างบนหน่อยเร็ว
ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ จงให้สมดังความฝัน สดใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองล้นสั่ง ให้ความรักมากมีดาว ทำสิ่งใดจงรุ่งราบรื่น อายุยืนความโลกปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อ่ะลองกัน
ฟ้าละพ่อ สูงขึ้นเลยบาสูงกระดังงาเลยสูงปาเตอ
ตะวันชูคอ
เงอดูรอพ่อกลับมา นะพ่อนะ คิดถึงป้าไหมคะ
อันนี้เราเป็นฟ้าธรรมดาเนี่ยฟ้าผ่าเปี้ยง ฟ้าธรรมดาเป็นฟ้าผ่าเปี้ยง
พ่อ พ่อไม่ได้มานานคิดถึงไหมคะคิดถึงมากค่ะคิดถึงป้าไหมคะคิดถึงป้าป้านะคะ
นานแล้วนะเราไปนานนะ
แกมานครพนมไหม ไหนอ่ะ
ฉันถามเพิ่นบ่ได้มาถึงบ่ฮอดบอก
โอ้ยทำไมใจดำจัง ปล่อยเวลาไม่ช้อนนี่เลยเหรอ หัวหัวใจทำด้วยอะไรอ่ะ หัวใจทำด้วยอะไรอ่ะ
ตะวันชูคอชูช่อ
ของอาจารย์แล้วก็
แล้วเราก็เลยได้
อายุราชการสามสิบแปดปี
พวกหนูไปนั่งกินอยู่เซเว่นไปนั่งกินอยู่อเมซอน
แต่วันนี้นะมั่นใจแล้วนะว่า ยังไงก็ต้องได้
ฟังเป็นคำไม่ชินหูใครบางคนที่เคยใช้ มีความสุขเลยเนาะ
ผลบุญทันตาเห็นบ่
ก่อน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 
เอาไปเอาไปเอาไป
ทำดีได้ดีเหรอพี่ตัว ทำดีได้ดีเหรอวันนี้
ใครก็รู้เอาเย่
เจ้าอบรมแผ่นดินทำดินทองมาเหรอ
ตำนานไม่ได้นะตำนานไม่เป็น
เอฟ ซี ค่ะ
ไม่ได้ดูแต่อีจอน
รักเธอเสมอ สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี ยังจดจำสายตา ว่าจาเย้าหยอกอยู่นี้จำได้ดี สัญญาใต้ต้นมะขาม
ไม่เห็นคนร้องเลยเห็นคนร้องเพลง พูดแล้วสิไปร้องใส่ปาวีนี่ ผู้ชายที่ชื่อปาวี
บ้านนอนเอาหนักมา น้ำคือลำลำ ย่านใจปราณี ที่ลอย ร่อง
เพลงเพื่อชีวิตไทย เพลงเพื่อชีวิตไทยค่ะ
แม่สียังฮักเขา คือเก่า ต้องถอยออกมาไกลๆนอนที่เพิ่นเป็นแฟนคนอื่น จำใส่สมองเอาไว้ แม้น้ำตาสิไหล ก็ต้องเฮ็ดใจ เพื่อคิดฮอดเขา ว่าไงวัยรุ่น
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ
สวัสดีค่ะ